โชว์เห็ดเหลือง
ผลงานเห็ดวันนี้
มาคงที่นะเฮ็ดเดืองงามเนี่ย
วันนี้เข้าป่าเห็ดเกาลัด
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็ดผึ้งเกาลัด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้ยอะไรนี่มีแต่เห็ดผึ้งนะคะ
มีแต่ขาใหญ่ๆดูดิ
นี่เห็นให้เห็นท้องมันน้ำ
ต้องเอาอย่างแท้ บ่อ่ะ
เออเอานั่นแหละ
ม้อยเราเอาขามันนี่นี่เนี่ยนี่
งามแท้
ดอกมันงามดอกมัน
อืม อืม
ดอกมันเละลักษณะ อืม นี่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 
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเกาลัด
นี่นี่
มีสีขาว
อืม
ได้เกาลัดมา ทำฉาก อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งตะไคร้ อามีตะเกีย
ปูหัวแม่เลย เดี๋ยวพาแหวกป่าข้างล่างเดี๋ยวไปสำรวจ
เก็บข้างถนนนี่แหละ
อุ้ยสำนีก็กินหลายแล้วนี่
<laughs> เก็บเห็ดข้างถนนท่านผู้ชม
ไม่พอ
ฮะ
เออ
บ่พอบ่พอบ่พอก็เอาของพี่นี่
ถนนเห็นไหม เจริญ
เก็บ
พอ
เก็บเห็ดข้างถนน
มาถึง
บ่พอ
มีอีกก็สิเจ๊ว่าถ้า
ฮาฮานังอิงจิ
ถ้าใบไม้ทับ
ดีโกโบนะคะนางโนเคน อ่าดีโกโบติ
สกจิ เขตอะไรนะ
โยบาเรดุ
เขตชิงาไดด้าเอ้ยชิงา
ปา
เขตชิการาชิ
โถ งามงาม
มันไม่ใช่ชิการาชิแล้วแหละคาเมียงมาดะค่ะ
คำยามาดะ
ต้องบอกด้วยเหรอ
ปาโถปา
เดี๋ยวพวกมา
เดี๋ยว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 ส่งส่งใส่กระโปรงมาเก็บเห็ดหมานคัก
ก็เลยหมานใหญ่เลย
หมา นหมานใส่กระโปรงมาเก็บเห็ด
วันหลังใส่บิกินี่
นี่อันนี้หลังไม้ใช่ไหม โอ้ยฮานาอิงจิ ฮะนี่นี่นะนะ ทิ้งทำไม สงสาร
ขำพี่พรกรีดเรายังตกใจเลย
อืมฮานาอิงจิโอ้ยเดี๋ยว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 
ที่โน่นมีไหม
มีแต่ไม่เยอะ
เหรออันนี้มันเป็นนี่นะ
ป่าของมันถ้ามันเป็นป่าของมันอะ โอ้โหวันนี้เรามาป่าไอเห็ด
มันก็ลำบากอยู่
เห็ดผึ้งเกาลัด
ลำบากหน่อยเอาเหรอเห็ดผึ้งเกาลัดเหรอเนี่ย
อืม
โซ่อ๋อนี่ป่าเกาลัด
ป้าด ดูเห็ดนะคะดูดูดู โอ้ยนั่นคลองอยู่ข้างล่างไอ้ลำธารอยู่ข้างล่างนะ ตรงนี้ สูงมากเลย
ฝั่งโน้นอ่ะ
เขามันชัน ป้าดโทพี่ฟ้า งามแท้ งามจริงๆงามแต่งามว่าเนี่ยโอ้ย งามงามงาม
งามเต้งามว่า
อืม ดีโกโบสึงอยคิเร อืม อืม
น้อยๆค่ะ
นี่เห็ดผึ้งขาว
แบบอัน
ป้า
เป็นเลย
ด
เออเด็ดเห็นไหม
ดูเห็ดผึ้งเกาลัด ออกเป็นหมู่เลย
เอ้าเอาถุงมือมาน
อุ้ยงามงาม
เอามา
ฮะ
ยังวันนี้ แม่หมียังจะถ่ายอีก
สวย ดีโกโบดีโกโบ
ถ้ามันออกข้างบนแล้วมันจะออกข้างล่าง
อร่อยใช่ไหมกรอบใช่ไหมคะเนี่ย
ต้องรออีกหน่อยประมาณวันที่สิบกว่านี่ละลาย
อันนี้อร่อย
อร่อยกรอบ
เห็นไหมนะ ถ้ามันหนาวแล้วมันจะดอก
ดีโกโบดีโกโบ อืมเห็ดผึ้งเกาลัด
หนูเมดี
โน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 พี่พร
หนูเมดีนั่นตกนะก็ได้
โนเมริอิงูจิ มันมีสีเหลืองกับสีแดง
อ่ะโซโซโซ
อืม
อันดำๆที่เป็นไอ้นั่นก็กินได้เขาบอกนะ แต่พี่ก็บอกเคยกินนะ
เห็ดผึ้ง เห็ด <laughs> สองยายกำลังเก็บเห็ด
เอา แต่ละเป็นยังไงมันงามก็ว่ามันงามเห็นบ่เห็นบ่แอน
ฝั่งนี้บ่มี อืม
อย่างนี้ ความ
เติมขาวเนาะ
ดูวิวกันนะคะ นี่ไงข้าง ข้าง
สวยงามเนี่ย
คลองแสนแสบ สวยมากอุ้ยวิวงาม วิวสวยเนาะ
งาม
อืม
แกงว่าเก็บไม่ได้
จีจีอาวะ จีจีอาวะ
เป็น
อืม โอ้ย ป้าโถ มือดำปิดปี อืม อืมすごい綺麗。素晴らしい。この場所は初めてですね。通り道。ทางผ่านนะคะ ป่านี้เพิ่งเคยเข้าครั้งแรก โอ้ยเห็ดหลายหลาย คนละป่ากับเห็ดอ่าเห็ดปลวกนะคะ เวลาเก็บเห็ดเราต้องสังเกตดูต้นไม้นะคะ คนละต้นไม้นี่ชันมาก เห็ดเยอะ
โอ้ยออกกำลังกายค่ะ
เห็ดผึ้งเกาลัด
อ่ากำลังกายอ่าอะไรนะ อะไรนะโยคะค่ะลดต้นขานะคะ
ต้นคา
พอดีเราต้นขาเรา
ชัน เขาชัน
มัน
เนี่ย
ต้นขาเรามัน
โอ้ย
มัน
ต่างจากไอ้ป่าเห็ดปวกอ่ะ
โยคะนะคะ ดูค่ะ ดูท่าโยคะค่ะ
เออ ดูดูดู <laughs> ดูดูท่าโยคะ <laughs> ยืดเส้นยืดสาย
ออกกำลังกายกลางขาทำไม
ขาอยู่ที่หัวอยู่ที่
ขออภัยนะคะ ถ้าน่าเกลียด <laughs> ขออภัยนะคะ น่าเกลียดหน่อยนะคะ ฉันไม่สนใจค่ะ ฉันสนใจเห็ดค่ะ
ป้า โท ป้าโทลงไปข้างล่างพุ่นน่ะ
คุณฟ้าทั้งด่าคุณไล่หลายต้องลงข้างล่าง
เห็ดอะ ทางดากพุ่นน่ะทางดาก
ทางไหน เดี๋ยวให้แม่มี
<laughs> ทางดาก
แม่มีอย่ากิ้งนะ
<laughs> ป้าโท ไปไป ริโกโบริโกโบ อืม เห็ดผึ้งเกาลัด
นูเมดี
โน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 
นูเมดีนั่นตกนะก็ได้
โนเมริอิงูจิ มันมีสีเหลืองกับสีแดง
อ่ะ
อืม
อันดำๆที่เป็นไอ้นั่นก็กินได้
เห็ดผึ้ง เห็ดเผิง เห็ดเผิง